เอาท่านในหอดย่ำกลับเนาะ
ที่ มันเป็นจังไหนมันจังไหนก่อนบ่คือบ่กลับบ้านกลับซองคือยังอยู่ เห็นหน้าเห็นตากันบ้านแล้วท่านวัวตีใหญ่
ว่าสิย้ายเฮียนมาอยู่นำเลยได้บ่
<laughs> เป็นไงบ้างครับเมื่อคืนนี้
สนุกมากค่ะ
สนุกมาก อัปเดตข่าวสารเรื่องราวที่ช่วงนี้เป็นไงบ้างข่าว
ช่วงนี้ก็
การบอกการเมืองบ้านเมืองตอนนี้เป็นไงบ้างฮะท่าน
พอได้ฟังแล้วก็รู้สึกว่า
รู้สึกว่า
มันไม่น่าอยู่แล้ว
มันต้องเป็นยังไง
มันน่าจะไม่ต้องอยู่อ่ะ
แบบไหน
ก็คือไม่ต้องอยู่
ฉันบอก
แมนโอ้บอ
หมายถึงว่าเป็นอย่างมันบ่นาอยู่แบบนี้
มัน บ่ควรที่สิอยู่แล้ว
มันควรจะไปใส่สันดิ
มันควรที่สิ อยู่ไสก็ได้จักหม่องที่ว่าแม่นหม่องนี้ ถ้าไปได้เร็วเท่าใดแห่งดี อันนี้คืออัปเดต
เพื่อ ไปนี่คือ ไปเลยมันบอมันควรจะไปเลยมันบอ
ไปเลยไปเบิดทุกคนน่ะ ที่เป็นไทยซุ่มมันน่ะ ไปเบิดเลยจะดีมาก
เมื่อนี่ท่านอยากบอกอย่างแน่ครับ
อยากสิแถลงการจักน้อยว่า
มาเยอะมากมาแสดงการเขาอีก เพราะเหลี่ยมตาท้องก็จะ
อยาก
แสบตาให้ท้องอย่าง
เขาแหงลอยยั่วมันท้องปลอมจะมาปลอมไม่เห็นจะหนู
เพราะปลอมดอกก็บังเริ่มเคี้ยวแล้วนี่
ท้องหาได้นี่
หายัง
หามือชุบ
<laughs> เอาแถลงการนะลูก
ก็อยากสิบอกอยู่ดอกว่า มันบ่แม่นหม่องที่เธอสิอยู่แล้ว ทุกคนบ่เป็นเสียงดอกกันเบิดบ้านเบิดเมียงว่าขนซุ่มขนสะแนงของเธอ เอาไปซะ
สแนงไปว่าอย่างคือเถ่าเขาจะไปว่าอย่างสแนง ทำไมไม่เคยรู้จักเขาสแนง
สะแนงแปลว่า กลุ่มก้อนครอบครัว
เป็นจุ่ม
เป็นจุ่ม
จุ่มเจ้า
จุ่มเดียวๆจุ่มก็ยังจุ่ม จุ่ม
เป็นจุ่มเป็นพุ่มเป็นพ่วง
แมน
แม่ทัพสวยมากๆดูย้อนหลังเมื่อคืนทำงานเขาบอก
ขอบคุณค่ะ
เมื่อคืนไม่แน่ๆ พี่น้องเบอร์อันนี้คืออะไรอ c เซสซอรี่หรอเหมือนไม่เหมือนขั้นป้อยมากนะ
อยากสิบอกว่าถ้าจะเป๊ะฉันจะเป๊ะกว่าแล้วไง สินะ
จะสอนกันหลายบอกกันสอนเราซื้ออะไรอยากสอนเราซื้อเมื่อคืนเลยบ่ได้สอนเมื่อคืนเลยละคร เมื่อนี้ก็เลย
ล่าสุดหูว่าไปเบิ่งย้อนหลังเป็นยังไง
ยังไง
ไปนอนเบิ่งย้อนหลัง มีแต่คน แซวกับกล่อง
เขาวางไหนเลย
คนอันแซวว่าอัน
เขาวางไหน
มันฉายามันอีหยังก่อน มาโจรถูกไหม
มหาโจรที
แนน
มหาโจร
มหาโจรนั่น
ก้องวายุ
แนน
เมื่อคืนนี้สนุกจริงๆเนาะ
ฉายามันอีหยัง สายยามันนี่ยัง
พญาเสื่อง
เออพญาเซิงพญาเซิงใกล้กากีคือเขากันครับ
บักพญาเสื่อง เสื้อบว่าบางฉากข่อยกับว่าได้เบิ้งนั่นมันคือเดี๋ยวข่อยกับแลนหน้าแลนหลังเนาะ ล่างฉากสิ้นเนี่ยก็กับ มาเคลียร์เบิ้งอันเปิดขึ้นมาเต้ไม่เหมือนเห็นตาอีกากี่เต็มเทไปเบิด มันเป็นยังไงนี่ มันจะมาได้มีตอนต่อไปอยู่บ่
มัน เอาสิภาคสองไปสิจ้ารออะไร
ใครเข้ามาแล้วขอคนละหนึ่งแชร์หน่อยนะครับใครเข้ามาแล้วขอคนละหนึ่งแชร์ข้อกับ ข้ออย่าง ข้อกับแขนแบนกระใส สว่างที่นอสัน ตลาดก็เลยอย่างมาถอมาถามกันดอกมันมีอะไรบาทเมืองเขามันเป็นแต่นี่ว่าท่าน
มันบ่ ถ้ามันสิบ่ไปหน้ามาหลังกะออกไปสร้างให้แผ่นดินมันสูงขึ้น
หมายถึงข่อย
แมน
เขาหมายถึงข่อยเด้
แมน
มือนั่นล่ะเขาหมายถึงข่อยอันถึงแล้ว
แมน ออกไปซะ
ท่านข่อยออกไปแล้วก็ดีขึ้นนั่นวะ
มันดีขึ้น มันสิเฮ็ดให้ บ้านเมืองมันน่าอยู่ ถ้ามันสิบ่ไปหน้ามาหลังอีหลีกะ เอิ้นผู้เฒ่าผู้โทกลับมาสินะ
ผู้เฒ่าผู้โทสู้ไหนล่ะ มันมีหลายผู้เฒ่าเด็ก
ให้ผู้ เฒ่าผู้โท
เอิญมาถือคนอย่างกันอันตรายอยู่เด็ก
ให้ผู้เฒ่าผู้โทกลับมาแล้วเธอก็ออกไปซะสินะ
ไปก่อนนะพี่น้อง แม่ทัพเล่นได้ดีมากเมื่อคืนนี้
ขอบคุณค่ะ
ใช่คือจริงๆแล้วอ่ะเมื่อบทเมื่อคืนเนี้ยก็ลุ้นอยู่นะเพราะบทมันเยอะมากแต่ออกมาได้ดีมากเพราะเมื่อคืนนี้บทเยอะมากจำได้บ่เนาะจำบทได้บ่เนาะเข้าป้าเขาดงบอกแต่ว่าไหลลื่นได้ดีมากไปมุดเข้าป้าเขาดงไปทั่วเวทีไปดีดีพี่น้องป่านน้ำดีดีน้ำโต๊กไหลไปตามซอกหินดีดี แชร์แล้วสนุกมากเมื่อคืนนี้
ขอบคุณนะคะเอากดไลค์กดแชร์ให้น้ำแน่เดซิตอัปเดต เรื่องนั่นเรื่องนี้สู้ฟังแชร์แล้วน่ารักมากๆเลยค่ะ
หูก็เริ่มเขียวแล้ว
ฮะ
หูก็เขียวแล้ว
เอามือนี่ครบกำหนดชุบได้มือนี่
บอก
แม่นก็ได้ไป ร้านท่องมัน
สนุกมากเมื่อคืนที่สนุกจริงๆถ้าใครดูย้อนหลังสนุกมาก บักแข่งคือหลายเถอะนี่ กินเป็นบ้างบ้านเจ้าพี่บ้านนี่
เอา เป็นยังจะกินบ่เป็น
เบื้องข้างหลังด้วยล่ะ
อยากหูบ่ว่าเป็นหยังคือใส่สุดเขียว
เพราะว่า
สีมันสีเดียวกันมาต่างกันเลยนี่ก็บักแข้งนี่ตอนนี้
แม่ทัพเล่นดีมากเมื่อคืนนี้ถ้าใครได้ดูย้อนหลังบอกเลยว่าสนุกมากแต่ถ้าเกิดใครไม่ได้ดูไปซื้อบัตรดู ย้อนหลังได้
แมน
2 ชั่วโมงแม่ทัพเชื่อใจได้บ่หนีพะนะ
แมน ฟังข่อยจะบอกสู้ฟัง
นะเบา ขอจะฟัง
ระหว่างสุดข่อยกับบักแข้งเนี่ยอันใดเด่นก็กัน
อาจจะชุด อาจจะชุดจ้าแม่
เป็นหยังคือออกมาบ้านอีหลาที่อะไรหลายๆนี่มันบอก กับเพราะว่า
<coughs> บักแข้งนี่ปกตินี่เขาเห็นแต่กินน้ำมัน น้ำพริกกะปิแกงเขียวหวาน
แมน แมน
กินน้ำมันอันลวกผักกินน้ำเจียวแต่ว่าบักแข้งนี่เพิ่นผู้เฒ่าเพิ่นกินดีเนาะ
โอ้
เป็นบ้านจอมยี่ป่ะเนี่ย
เอา ไม่เชื่อ เป็นไง มันบ่มีวิธีอะไรมันกินง่ายก็ยิ่งเกี่ย
มีเหรอเนาะ
มีเขาบอกมาดู
จริงๆแล้วอ่ะ บักแข้งเนี่ย ขอพูดไทยผสมลาวนะ อันนี้คือภาษาไทยคืออะไร ภาษากลางว่าไง
มะเขือพวง
มะเขือพวงบอก มะเขือพวง จริงๆแล้วมะเขือพวงของภาคกลางเนี่ยเขากินกันพี่กะปินั่นแหละพวกลวกผักพวกอะไรเงี้ยย่ำปอแปะย่ำปอแปะกินดีมากเอาย่ำปอแปะ ย่ำปอแปะ อันเนี้ยความบางทีผมมากินมาแข่งกันพี่น้องกินน้ำเจียวกินน้ำยำเนี่ยแซ่บ แต่ว่าใบรุ่นเนี่ยสิบอกให้มากเพราะอย่างมันขม
แม่นวัยรุ่นเนี่ยสิว่ามันมักวัยรุ่นผู้เราเนี่ยกินยำจั่วๆเห็นบ่ผู้เรา
แต่ควายน่ะมากบัดนี้
<laughs> มันมีวิธีที่กินแล้วมันสะดวกสบายหรือว่ามันง่ายกว่านี้บ่กับการกินบักแข้งเนี่ย
มี จริงๆแล้วบักแข้งนี่มีประโยชน์เดียวประโยชน์มันเยอะมาก
นี่อย่างไง
ร่างกายผู้เฒ่ากินเป็นยังเขามากิน บำรุงร่างกายไงพวก เบาหวานความดันคอเลสเตอรอลพวกนี้มันก็ช่วย
อย่าได้ยินข่าวมาว่า
ไขหมอกไขมัน
อย่าได้ยินข่าวมาว่าต่อต้านฮอดอนุมูลอิสระ เป็นอย่างผู้เฒ่าบ้านเขาคืออายุยืน
หมา เป็นยังคนตัวมือเนี่ยก็บัญญัน
กันนั่นแล้วล่ะ
คนตะกี้เนาะ
แมนคนที่กี่อายุยืนเด้พี่น้อง
บ่ตายยักยาว
กินป้อนแมนกินป้อนกินเจียวกินลวกผัก
90 80
90 80บัดเดี๋ยวนี้คอรอแกแหลมาเอา หันไปอีกเท่านึงตุยเหรอจังสิก็มี
แม่
มันอยู่ที่ว่า
มะเขือพวงเยอะมากข้างหลัง
โอ้ยเนาะ เอาว่างไว้ดอกหาวิธีกินยังไงก็ดีมาให้ดูบิ
คือ จริงๆแล้วอ่ะขอพูดก่อนนะครับว่าการที่เราจะกินแบบนี้วัยรุ่นทุกวันนี้กินยากมันก็เลยก่อกำเนิดนี่ดิ เป็นชา ต้มมากกันนะนี่เขาต้มมากนะเห็นป่ะนี่
เป็นชาแบบไหน
เป็นชานี่อุ้ยอุ้ยอุ้ย แก้วไม่ว่าจากขอแก้วเนี่ย
โอ้ ย
เดี๋ยวจะเลี้ยงชาท่านแม่ทัพหน้าวันนี้
ท่านพี
งับเอาคนละเรื่องกันมัน
่ เอาติ
คุ้มเกินราคา เพื่อความดัน ไขมันพี่น้องทุกคนเนี่ยความดันเบาหวานเนี่ยกินทุกเรากินดีมันจะลด มันก็เลยก่อเกิดเป็นชา นี่ชาละวี ชาละวีเนี่ยคืออย่าง คือบักเขือบักแข้งเนี่ยบักแข้งเนี่ยเพื่อสกัดเป็นชาออกมา ทำเป็นชาออกมาเพื่อจะให้คนได้กินบ่ต้องมากินสดก็ได้ ชาเนี่ยคนกินสมือเนาะ
แม่น
ก็เลยสกัดเป็นชาซึ่งสมุนไพรตัวนี้คือเยอะมากมากกว่า25ชนิดแต่ว่าหลักๆคือเป็นมะเขือพวงหรือบักแข้งบ้านเฮา
ถ้าปกติแล้วเนี่ยเฮาสิส่งใบซาใบชาเขียวใบชามะลินู่นนี่นั่นกินแต่
จ้า
เดี๋ยวความที่ว่า บ้านเมืองเฮาเนี่ย มันมีอ้อมขางอ้อมแอวนะก็คือบักแข้งเอาแม่ยางออกไปนอกเฮียนเขาว่าเห็นต้นบักแข้งโลด
หลายอะเหลียว
เออ ก็นั่นแล้ว มันก็เลยเกิดการที่แบบว่า เอาซ่าตัวเนี่ยเอาซ่าจากบักแข้งนี่แหละซึ่งสรรพคุณ การันตีเลยว่าสรรพคุณเนี่ยมันอาจจะหลายกว่าใบซ่าอื่นๆ
คือปกติแล้วเรากินชา มันก็จะมีชานั่นชานี่แต่นี่คือเป็นชาที่เป็นพืชของบ้านเราจริงๆ
แมน แมนใช่นะใช่นี่ แมน
ซึ่งชาตัวนี้ไม่ได้แค่ส่งเสริมร่างกายเขาดีได้ไหมส่งเสริมหอดคนบ้านนอกบ้านเฮานี่ได้เอาตัวเนี้ย มาเป็นสินค้า ที่มีคุณภาพและดีต่อร่างกายเพราะแล้วขออนุญาตส่งเบิ่งกันด้วยพี่น้องเด้อนี่นะครับ
เปิ้นสิมีถุงมาให้แบบนี้เลย
ใช้หลังมือด้วยกันล่ะ
เป็นอย่าง
ผู้ใดเป็นคนคือมาเอาบักแข่งไม่เป็นซ่าคือได้แนว
เอา กับบักแข้งมันหลายบ้านเฮาบักแข้งมันหลาย เปิ้นก็อาจจะคิดว่าเอ๊ะทำไงนะ ถึงจะมี ผลผลิตออกจากแข้งของเรา
แข็ง
แข็ง
<laughs> จากแข็งของเรา
แมน
บีแข็งเหรอ
บีแข็ง
ชงก่อนพี่น้องนี่นะครับคือบอกเลยว่ากินง่ายใบรุ่นบันห้องกินง่ายกินง่ายพี่น้องเนี่ยขออนุญาตนี่นะครับ ที่สำคัญนะครับ มันบ่เค็มมันบ่ขมบ่เหม็น เด็กหน่อยใบรุ่นบันห้องกินเลยแล้วผู้เฒ่ากับสิสมัครดูแลผู้เฒ่าต้องการเรียกว่า1ลดโซเดียมขับไขมันเพราะมันเป็นสมุนไพรสมุนไพรนอกจากแค่นี้แล้วก็อีก25ชนิดที่เขายัดลงไปให้คุณได้กิน
แมน แมน
ถ้าสถานที่นี้จะอาจจะคุณเพราะหมองนี่คือข่อยมากประจำอยู่แล้วถ้าเกิดพูดถึงเรื่องพืชเรื่องเกษตรต้องเป็นที่นี่อยู่แล้ว
แมนค่ะ อยู่นี่มีเกี่ยวกับเกษตรเบิดสุดสนิทถามหาอย่างมีเบิด
นี่ทุกคน อาจารย์สี่เดี๋ยวเชิญคนที่คิดสูตรนี้ออกมาเขาบอกมาว่าคิดเฮ็ดอย่างเฮ็ดเป็นอย่างที่คิดตัวนี้ออกมาแล้ว ไทยบ้านที่ได้ชิมนะเขาชอบมาก นอนหลับดี สบายสเวยดีปวดขาปวดแข้งนี่ผู้เฒ่ากินดีตัวนี้
แม่
ร่างกายแบบว่าคือแล้วคนที่แบบว่าตื่นขึ้นมา hangover ดื่มแอลแบบมีปาร์ตี้อะไรเงี้ย ดีมากเลยนะ
เฝ้าเฝ้าเฝ้า
ไม่ ดีมากคือได้ลองกินแล้วคือดีมากช่วงหนึ่งเปิดผับใหม่ๆก็เลยแบบว่า ต้องไปฟื้นฟูร่างกายฟื้นฟูร่างกายตอนเช้าๆต้องกินชาตัวนี้พี่น้องดีบักคักเลย
ฟื้นฟู
ใส่หลักผู้คิดสูตรอยู่ใส่หลักมาออกมาบอกมาบาดู
คิดได้จังใด
คิดได้อย่างไรคุณคิดได้อย่างไรคุณเอาบักแข้งมาเป็นชา มาพี่หมวยมา
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเชิญตรงกลางเลยฮะเชิญตรงนี้เลยฮะ
ตรงกลางเลยนะโอเค
เป็นยังไงใหญ่
ก็พอกันโดดเนาะ
ว้ายเจ้านี่เนาะหาแต่แนว
ไม่อยาก
มาตอนผีตอนนอนดีดี
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะวันนี้มากับแม่ทัพ
สวัสดีครับ ครับผม
ค่ะ
เขียวมาเลยเขียวใส่มาแข่งเลย
ขอชม เป็นไอ้ใหญ่ก็เลยเอาบักแข้งมาให้เป็นชา
โอ้ย9 ปีแล้วเด้ค่ะ
กะ9 ปีอะล่ะเขากะว่าบักแข้งมันมีคนกินอยู่บ่แต่ว่าคนแบบแก้วมันเขาก็จะขึ้นมาครั้งแท้ฉันบอก
9 ปี ค่ะ ก็ย้อนว่าอันเมื่อกี้นี่กินแล้ว
อืม
บิดซ้ายบิดขวาเนาะมันขมแม่นบ่
อืม ใช่ถ้ากินแบบเนี้ย
อ่า
มันจะขมกินแบบเนี้ยกินเป็นตอนมันตอนมันเป็นเม็ดมัน
ค่ะ ค่ะ นี่คือชานะคะ นี่คือชานะคะ
ครับ อืม
ข้างหน้านี่นะคะ กล่องส้มๆนี่คือชามะเขือพวงนะคะ
ครับ
แล้วไอ้กระปุกเขียวๆนั่นคือกาแฟ
ครับ
ค่ะ
นะคะคือการเฮ็ดชากับกาแฟบักแข่งเนี่ยค่ะน้องบิ๊กก็มาจากตำนานในใจ
ครับ อืม
นะเพราะว่าอันพ่อเป็นหมอยาหักใหม่เด้
อืม
นางผลยามาแต่น้อย
อืม
ค่ะ
ผลยาใส่หินน่ะ
ครับ
เราก็ดูแลคนในหมู่บ้าน
อืม
นะคะเรามีความรู้สึกว่าเฮาอยากได้สูตรที่พ่อสอนแต่น้อยๆน่ะ
ครับ
มาแปรรูป
อืม
นะคะเพราะว่าพรรคพวกนะคะลูกพี่ลูกน้องกันก็เฮ็ดด้านสมุนไพรอยู่แล้วเป็นโรงงานอยู่แล้วนะคะ
อืม
ก็เลยอยากเอาบักแข้งเนี่ย
ครับ
มาเป็นชาเพราะว่าสรรพคุณหลายแต่คนกินยาก
อืม อืม
เฮ็ดจังไดมันกินง่ายมันบ่ขมคือจัง